มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้าน กับทีมงานทนายรัชชานนท์คุณหมอตุ๊กนะครับมาวันนี้มาทำอะไรครับ
มารังวัดสอบเขตเปลี่ยนนสสามให้เป็นโฉนดค่ะ
อ่าตัวไหนครับ
พื้นที่ติดแจ้งสนิท
ถนนอยู่ที่
บ้านสวน
อืม
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี
นะครับนี่ครับผมมาทำการรังวัดสอบเขต จาก เป็นนสสามเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นพื้นที่ของเรานะครับ ทั้งหมดใน
แนวนี่แนวต้นไม้
แนวต้นไม้ไปสู่
แนวต้นไม้ยาว
ปู
เลยป้ายไป
ปูน ครับ มาทำการนะครับ ผมเท่าแก่เนี้ย จากนสสามเป็นโฉนดที่ดินครับไหน เป็นมาเบิงอ๋อทะ <laughs> ไป
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค ครับ ที่ที่ดินน้องห้าหอดพี่ครับ เห็น เห็นทุกอย่างวะนะครับ ประมาณนี้แหละครับ อืม คือแนวแนวเสาไฟนี่เนาะ แนวเสาไฟนี่ นี่มา แนวเสาไฟนี่แหละ เป็นพื้นที่ที่จะทำการนะครับ ผมออก โฉนดนะครับ จากนสสามแถวแกเนี่ยเพิ่นเนาะเบิ่ง เออ